โหนี่มองแค่ผิวแค่นี้เหมือนกับทุเรียนเลย นี่แหละครับผลทุเรียนเทศนะ แต่ว่าเหลือให้น้าเล็กแค่ครึ่งซีก อืม แต่ว่าเหลือครึ่งซีกก็ยังดีนะเนี่ย
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
อ่ะครับผมวันนี้น้าเล็กก็ถือว่าโชคดีได้ เห็น ลูกทุเรียนเทศที่มันสุกนะ ก็เราไม่เคยเห็นไม่เคยกินนะ เนี่ยลูกก็เหมือนทุเรียนเลยเนี่ย แต่มันลูกจะเล็กอ่ะนะ ลูกเท่าลูกน้อยหนาประมาณนั้นนะ เนี่ย เนื้อในมันสุกเป็นอย่างนี้นะพอดีเขากินไปแล้วแหละเหลือไว้ให้น้าเล็ก ไว้ ชิมแล้วก็ไว้ทำพันธุ์ด้วยเดี๋ยวน้าเล็กจะลองชิมดูเพราะเราไม่เคยกินเลยอะ ว่ารสชาติเป็นยังไง ได้ยินแต่เขาบอกว่ามันมันเปรี้ยวอมหวานอะไรทำนองนั้น เดี๋ยวเราต้องมาลองชิมเองนะ จัดไปฮะ นี่ฮะน้าเล็กจะลองมาชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไงเพราะเราไม่เคยกินเลยนะได้ยินแต่เขาบอกว่ามันรสชาติดีนะรสชาติอร่อย นี่เอาเปลือกออกเปลือกก็ไม่หนานะนะเปลือกบางเหมือนเปลือกอ่า ต้น น้อยหนาน้อยหนาเหมือนน้อยหนาเลย เนี่ย เนื้อข้างในก็ขาวๆยุ่ยๆเหมือนน้อยหนาเลยอ่ะ เดี๋ยวลองแกะออกนะค่อยๆแกะออก จะได้กัดให้เต็มคำเลย อืม นี่ ลองกัดดูฮะ ครั้งแรกนะครั้งแรก อืม อืมหวานอร่อยฮะหวานอร่อยมากเลย มัน บอกไม่ถูกว่ามันเหมือนอะไร มีกลิ่นของน้อยหนาอยู่นิดหนึ่งแต่มันออกเปรี้ยวๆ อืม เก็บเม็ดไว้เพาะ เม็ดของเขาก็คล้ายๆกับเม็ดของน้อยหน่าจริงๆ กินเดียวไม่พอชิ้นที่สองเหลืออีก จัดไปฮะจัดไปวันนี้ ต้องขอบคุณเจ๊ต้อยฮะที่เก็บไว้ให้ รสชาติดีฮะใครที่ชอบหวานอมเปรี้ยวนะ จัดเลยฮะนะเดี๋ยว ถ้าน้าเล็กเห็นต้องซื้อแน่นอนนะ อือหือ เนี่ย เม็ดเล็กๆอย่างนี้นะ อ่ะวันนี้ก็มาชิมลูก ทุเรียนเทศให้ดูนะ แล้วเป็นครั้งแรกของน้าเล็กที่กินทุเรียนเทศด้วย ถือว่าอร่อยมากเลย กินแล้วติดใจฮะถ้าเจอต่อไปก็ต้องหาซื้อแน่นอน อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะผมสวัสดีครับ